มองก็ได้
เออ ก็เราก็ใส่เนื้อไก่ไปก่อนไหม
นี่ เดี๋ยวใส่นี่ก่อน เดี๋ยว
ใส่เครื่องงั้นเหรอ
อืมใส่เครื่องก่อน
เออ ตามไป
เดี๋ยวถ่ายรูปนะ
ไม่ไม่ได้ถ่าย เขาก็บ่ซื้อของมาเผื่อไว้แหน่เนาะ
ดีเลยมีของอยู่น้ำเฮือนเนาะ
แม่นอยู่ มีข้าวต้มแล้วบ่แล้วยังมีต้มไก่ <laughs> ยังเป็นยาก
ยากอีหลี
ยากยาก มื้ออื่นเดะเนาะเขาสิฆ่าหมู เฮ้ย น้ำพอบ่นี่
น้ำนิดเดียวพอไก่ทำสิบก็ชิ้นเอง
ไก่ เออไก่
นี่ เอากลัว
น้อยน้อย <laughs> เอ้า โอ๊ย เจ้าของเอา
อือคือสิเผ็ดดิ
เผ็ดแท้แน่นอน
เผ็ดแต่ใส่น้อยๆ
ไม่ก็ใส่ไปก่อนเผื่อเขากินเผ็ดไง
เดี๋ยวเขาก็บอก
อืม อุ๊ย โตคือสิเฮ็ดกับข้าวเก่งเว้ย
คือสิเผ็ดดิ สามคนนี้สิเททิ้ง
เผ็ดก็ดีอ่ะ คนคนเขามาแต่ทางไกลเขากินเผ็ดอยู่แล้วมันสิได้ส่วง เฮ้ยขาดไม่ได้คืออิหยังเกาะส้มไอ้ตำบักหุ่งเว้ย
เออนั่นพานมาหุ้งนี่
เออ